จะพบรักกันทั้งทีสาวเฟี้ยวสุดห้าวอย่างดาริการับบทโดยน้ำตาลพิจักขณาและคุณชายจันทการ รับบทโดยเคนภูภูมิในละครดาวเคียงเดือนก็ไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ เพราะคู่นี้มีหม้อสื่อรัก โดยเป็นฉากที่นางเอกต้องย้ายมาคอนโดสุดหรูและขนข้าวของหม้อไหกระด้งครกสากจัดเต็มบนรถสามล้อ พอมาถึงสามล้อก็เบรกเอียดข้าวของกระจายต่อหน้าชายจันทร์ฉากรักแรกพบสบตาหวาน ก็เลยกลายเป็นฉากรักสุดแปลกไปโดยปริยายค่ะ
ตอนซ้อมเนี่ยรถตุ๊กๆไม่ได้แบบมาเร็วขนาดนั้น แต่พอเอาจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามาแบบเต็มที่เลยแล้วก็เบรกแบบหมุนเหมือนรถดิฟอะ
เออแต่เขาขับเก่งเนาะ
เก่งมาก
เขาขับเก่งมากเขาขับเก่งมาก
ใช่เพราะรถตุ๊กๆเนี่ยขับยาก ก็เลยแบบเซถลาไปจนหล่นรถจริงๆ
เรื่องนี้ก็มีหลายฉากเนาะที่แบบเป็นแบบฉากโก๊ะๆสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยแต่ฉากนี้ก็จะเป็นเหมือนฉากที่เรามาแบบเอ้ยปิ๊งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ปิ๊งกันอะไรเงี้ยแล้วก็ปิ๊งกันด้วยวิธีการแปลกๆก็คือมาเจอกันด้วยอ๋อเขาเรียกว่าอะไรอะหม้อสื่อรัก <laughs> ค่ะ
ครับผม อ่า หม้ออะไรอะ หม้อสุรักแล้วกัน ครับผมก็ฝากติดติดตามดาวเคียงเดือนด้วยกันนะครับ
ฝากด้วยนะคะ
โสภิดาสุขันโทรายงาน